ว้าว มาเพื่อนๆมาเด้อกินกัน ว้ายผักสดๆอ่อนๆเพื่อนๆเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อนี่ ยอดขึ้นช่าย ยอดขึ้นช่ายขอหน่อยนะคะอยากกินยำแซ่บๆวันนี้นะ ขอยอดขึ้นช่ายหน่อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวยายเก็บแบบถนอมดีกว่าไม่ถ่ายคลิปเก็บดีกว่า นี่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  ว้ายนี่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  อันเดียวโดดๆว้ายถอนกันเด้อ อยากกินยำแต่ไม่รู้ว่าจะไม่มีผักให้กินโอ้ยนี่ ว้าย ดูดิ อันนี้มันถอนไหม ถอนออก ตรงกลางอย่ามาทั้งหมดเด้อเอาแค่ตรงกลางเด้ออย่ามาทั้งหมดนะ อืมมันยังไม่โตหรอกเพื่อนๆแต่ว่า เดี๋ยวมันชิดกันมันก็ไม่มีหัวเนาะ มันมีอยู่แต่มันไม่ใหญ่ อันนี้คือเราไปกินทั้งใบได้ เราถอนออกมา เอาไปกินทั้งใบได้นะเพื่อนๆ ไม่มีผักอะไรกิน นี่ฝั่งนู้นมีหรือเปล่าเดี๋ยวยายเดินไปดูฝั่งนู้นก่อนไม่มียายก็ถอนเอาแต่ต้นมันชิดกันเกินยายเอาเมล็ดมันมาโรยโรยโรยทิ้งไว้เฉยๆเอาใบมันไปกินได้กินกับยำวันนี้จะทำยำกิน นี่ได้แล้วอันนี้ก็ไปใส่ให้มันหอมๆนิดนึง แอบเด็ด <laughs> แอบเด็ดใบขึ้นช่ายนี่สวยมากเลยอันนี้มันยังไม่มีหัวนะคะนี่ แต่จะเอาไปกินใบมันมันชิดกันเกินเนาะก็ถอนไปไปไปเอากระเทียมไปอีกนิดนึงก็ได้แล้ว เก็บเอาใบอ่อนๆ เก็บเอาใบอ่อนๆ ได้แล้วไป ล้างผักเรียบร้อยเตรียมของเรียบร้อยแล้วกลัวไม่อิ่ม กลัวผักไม่อิ่ม มาหาเก็บหญ้าตั๊กแตน มันเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวต่อไปก็กินไม่ทัน เอาแค่ยอดยอดปลายปลายมัน กลัวผักไม่อิ่มเพื่อนๆ <laughs> โลภมาก มันคล้ายยอดถั่วลันเตาเด้อ คนถามรสชาติเป็นยังไง คล้ายๆยอดถั่วลันเตา หญ้าตั๊กแตน มันเป็นดอกไม้นะคะ ดอกสีม่วงๆเด้อ มันเป็นดอกไม้ วิกเคน วิกเคน ภาษาเยอรมันเขาเรียกวิกเคน วิกเคน วิกเคน เหมือนกับว่ามันเลื้อยหมุน พันไปรอบ <laughs> เหมือนถั่วลันเตานั่นแหละ ไป ไม่เอาเยอะหรอก เดี๋ยวกินไม่หมด เยอะเดี๋ยวกินไม่อร่อย เสร็จละ ทำเมนูยำ ยำตกครก ยำในครก ปรุงรสไว้ในครก แล้วก็เอาพรวดพราดพรึบลงไป เนาะ แล้วก็ไปตำพริกก่อนเด้อ ว้าว อืม แซ่บ อร่อยมาก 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 โอ้ย ปลาหมึกก็ ถูกใจมากเลย ปกติซื้อมามันนิ่มๆ อันนี้มันแข็ง ดีมากเลย ว้าย มันเป็นไง ยำตกครก นี่ไม่ต้องเปลืองอะไรเลยเพื่อนๆ ตำ ตำเอ่อ พริกได้ก็มาปรุงรสในนี้เลย อือหือ แซ่บ มาเด้อ ใครจะกิน อือหือ มาเพื่อนๆ มาเด้อ กินกัน ว้าย ผักสดๆ อ่อนๆ เพื่อนๆเอ้ย มาเด้อ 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 นี่ อื้อหือ ไม่พูดมากไปเพื่อน สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาเด้อ โอ้ยยายขอกินก่อน ก่อนที่มามันจะเย็นเนาะ มัน อืม เพื่อนเลย อร่อย ฟินมากเลย ไม่ได้กินนานแล้วได้นี่ ยำทะเลไม่ได้กินนานแล้วเนาะ แรดิชนะคะเนี่ย ใบมันก็กินเหมือนผักกาดเขียวนั่นแหละ แต่มันไม่ขมนะ ใบอ่อนๆมันก็กินเหมือนผักกาดนั่นแหละ อร่อยอยู่ แต่ถ้ามันแก่มันก็จะ ไม่ค่อยกรอบ เหมือนผักกาดขาวนะ อืม อืม กระเทียมดอง ขวดสุดท้ายแล้ว อืม โอ้ยมันเป็นได้ฟิน ปลาหมึกก็ถูกใจถูกใจนี่ซื้อ บางทีซื้อมาเนื้อมันแยะๆอ๋อเนื้อมันกรุบกรุบอร่อย มีไข่ด้วยนะ อืม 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 พอเรามา พอเรามาเจออย่างนี้เนาะเสียดายไม่ซื้อมาเยอะเนาะ พอไปเจออีกทีซื้อมาเยอะ ก็ไม่ได้เหมือนเดิม อืมอร่อย แต่ก่อนเป็นคนไม่ค่อยชอบกินยำวุ้นเส้น เพราะว่า <coughs> ซื้อเอานะไม่ใช่ว่า ไม่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำกินเอง ซื้อเอา มันอืดเนาะใช่ไหมมันก็ไม่อร่อยก็เลยไม่ค่อยชอบ ถ้าซื้อก็จะเป็นซื้อแบบ ยำรวมมิตรทะเลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่พอมาทำเอง มัน แค่กุ้งปลาหมึกมัน กินยังไงไม่รู้อ่ะมันไม่มี <laughs> มันไม่มีวุ้นเส้นเออ อืม อืมลูกแรกแดดิสจากสวนโอ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อย อืม อร่อยไม่มีรสฉุนไม่มีรสอะไรเลย ถ้าเขาแก่รสชาติจะเหมือนหัวไชเท้าเป๊ะเลย ใบก็จะเป็นน้ำๆเหมือนใบฟักทองอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่เป็นนะอ่อน พี่หมื่น <coughs> พี่หมื่นกินอิ่มจนนอนจนตื่นมาดื่มกาแฟแล้ว ยายเพิ่งกินข้าวเที่ยง ดอกกระเทียมป่าเริ่มออกดอกแล้ว พรุ่งนี้ต้องไปเดินเล่นกีฬาหวังว่าเพื่อนๆจะเดินไปทาง กระเทียมป่านะจะได้ไปถ่ายดอกให้ดู อืม คั้นส้มผักก็ได้นะใบไรดิส อืมมันเป็นไงอร่อย อืมปังด้วย กินน้ำไปอิ่มพอดีแหละ ไลฟ์สดบ่ ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้ว น้ำองุ่น อ๋ออิ่มพอดีเลย กินน้ำเข้าไป โอ้ยกำลังอร่อย ป้าแค่นี้แหละเพื่อนๆ ถ้านะ ป้าแค่นี้แหละ เอาไปทำงานต่อ บ๊ายบายคิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ